แล้วครับทางขึ้นและทางลงเป็นรูปตัววีเลยนะครับ ตอนนี้ เราก็จะลงไปนะครับ
มันลื่นตรงกลางนะ
เพื่อนๆไป
ข้อเสียต้องมี air locker เอ้ยมี
ได้แล้วนะครับ
easy lock อะข้อเสียคือ มันจะขัดหน้าตลอดใช้จับตลอดดังนั้นผม ผมต้องปลดโฟ การปลดโฟมันจะต้องถอยเสียถอยก่อน
เส้น เส้นลื่นมาก
ต้องขออภัยด้วยบางครั้งต้องถอยนิดหนึ่ง
ระวัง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  มันลื่น ว่าแต่ไข่น้ำเยอะมากไม่มีหินสักก้อนเลยนะเนี่ย โคลนล้วนๆแล้วครับท่าน
ถ่ายเลยอ้าวจะพุ่งแล้วนะครับทีนี้นี่ ทางชัน สี่สิบห้า องศาเลยนะครับ ตอนนี้นี่
ซ้ายไว้ซ้ายไว้
ข้างหน้าเป็นไงบ้าง
ซ้ายไว้ซ้ายไว้
ข้างหน้าเป็นไงเห็นรถเห็นรถทางราวจอด
ระดับซ้ายตีซ้ายไว้ ตีซ้ายไว้ ให้ซ้ายไว้ตลอด โอเค ซ้ายไว้
สายยาวขึ้นมาแล้ว